คลิปคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการ export ไฟล์จาก Premiere Pro นะครับ ย้ายมาสู่ Final Cut Pro สิบ นะครับ สวัสดีครับ ผมพีทจาก iPitch Channel นะครับ ก็มีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับ ถามมาในกลุ่ม Facebook นะครับว่าเราสามารถจะย้ายตัว Project นะครับ จากตัวที่เราตัดอยู่ใน Premiere Pro เนี่ย เอามาเข้าสู่ตัวโปรแกรม Final Cut ได้หรือเปล่า หรือว่าทำยังไงประมาณนี้นะครับ ผมเองเนี่ยก็พยายามไปหาวิธีการดูนะครับ ก็คือไปศึกษาตาม YouTube นี่แหละครับ ของฝรั่งเขานะครับ ซึ่งปัญหาอันหลักเลยเนี่ยของการ Export นะครับ ก็คือเหมือนตัว Premiere Pro เนี่ยมันจะไม่ได้มีตัวที่ Export เข้ามาหา Final Cut รุ่นเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยโดยตรงนะครับ ถ้าเกิดว่า Export ไปเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ อาจจะเป็นการวางยาเล็กๆนะครับของตัวค่าย Adobe นะครับ ก็คือ Export มาแล้วเนี่ยปกติของ Final Cut เองเนี่ยมันก็จะ Import เข้ามาเป็นแบบว่า Final Cut เอ็ก เอ็ม แอล ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวของ Premiere Pro เนี่ยเหมือน Export มาแล้วเนี่ยเขียนว่า Final Cut แต่ว่ามันมันจะเป็น เอ็ก เอ็ม แอล ธรรมดาประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ support กัน วันนี้นะครับก็จะมาดูกันนะครับว่าวิธีการทำไงนะครับผมไปชมกันเลย โอเค อันนี้นะครับผมเองก็พยายามหา footage นะครับมาตัดนะครับ ก็คือตอนนั้นไปเที่ยวสวนอินทผลัมนะครับ ก็พยายามตัดอยู่พักหนึ่งแหละเนาะ เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันคือผมเองเมื่อก่อนใช้ Premiere Pro อยู่เหมือนกันแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่ตอนหลังมาเนี่ยใช้ Final Cut เนี่ยมันก็short key อะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ มันก็ตัดค่อนข้างยากเนาะ เครื่องไม้เครื่องมือมันก็ไม่ค่อยเหมือนกันแล้วกันเนาะ ก็ได้มาประมาณนี้นะ ก็เป็นไฟล์เล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า ประมาณนี้แหละนะ ทีนี้นะครับ วิธีการนะ ก็คือกดตรงนี้นะไฟล์ เสร็จแล้วไป Export นะครับ ใน Premiere Pro นะ ตอนนี้นะ ไฟล์ Export แล้วก็กดตรงนี้นะ เนี่ยที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าเขียนว่า Final Cut Pro เอ็ก เอ็ม แอล เนี่ย แต่ว่าพอออกมามันมัน import เข้าไปไม่ได้แล้วกันนะ ผมจะลองดูนะ test pr to fcpx นะครับ นี่นะ เซฟไว้ตรง desktop เซฟเลย อ่ะ มัน export เสร็จแล้วนะครับ เรากลับมาที่ Final Cut ของเรานะครับ กดไฟล์ import นะครับ เอ็ก เอ็ม แอล อันนี้เนาะ ปึ้ง นี่ครับ พยายาม ผมพยายามทำหลาย ๆ แบบเนาะ คือมันคลิกไม่ได้นะ เพราะว่าไฟล์มันไม่ support นั่นเอง ทีนี้นะครับ ก็คือ ก็ คล้ายๆว่าไปหามาแล้วนะ เขาก็บอกว่าให้ไป ดาวน์โหลด DaVinci นะครับ Resolve นะครับ ตัวฟรีเนี่ยก็สามารถแปลงไฟล์พวกนี้ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะโหลดนะ DaVinci นะครับ Resolve นะครับ เนี่ยนะ ก็เป็นตัวตัวฟรีตัวนี้นะครับ ก็กด get และ install กันไปเลยนะครับ อ่ะ เริ่มโหลดแล้วนะครับ ไม่รู้ไฟล์ใหญ่หรือเปล่าเนาะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็กด Open เลยนะ กดตรงนี้นะ Launchpad นะครับ แล้วก็ davinci Resolve นะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ ผมเองไม่เคยใช้มาก่อนเลย ทำกันสดๆเลยนะ
ลงมาเลย
ทีนี้ก็กด New Project นะครับ กด Create ขึ้นมาเลยนะ ก็มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Import Timeline นะ เข้ามาหมดตรงนี้นะครับอันแรกเลยนะครับ
เก่งมาก
เรียกเลือกเป็น Import เอ เอ เอฟ อันนี้นะครับ จะมี เอ็กซ์ เอ็ม แอล อยู่ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ ก็ มาคลิกตรงโฟลเดอร์ที่เราโหลดมานะ แล้วก็เปิดไฟล์ เอ็กซ์ เอ็ม แอล กด Open เลยนะ
โอ้โห มาว่าสิบุห
ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นหน้าต่างที่ที่แบบว่า
ทำไม่ได้
ให้เลือกนะว่า เป็นของเวอร์ชันไหน ซึ่งตอนเรา export มาเนี่ย มันจะเป็นของเวอร์ชัน Final Cut เวอร์ชันเจ็ด นะครับ แล้วเราก็จะแปลงให้มันเปิดใน เวอร์ชันสิบ ได้นะ อ่ะ กดโอเคมาก่อน We want select โอเค อันนี้ no ไปก่อนนะครับ อ่า มันก็จะเตือนมานะว่าเหมือนฟุตเราหายประมาณนี้นะครับ ก็ทำการ relink ใหม่นะครับ อันนี้นะ มันก็ขึ้น Media Offline อยู่ แต่ก็จะมี Timeline เป็นโครงให้อยู่นะครับ ทีนี้ครับ
ไม้ หัวไม้
โอเค
ไม่ได้ไม่ได้
ก็มาคลิกตรงด้านล่างตรงนี้นะ ที่เป็น Media นะครับ ทีนี้เราก็ไปลากฟุตเรามาใส่นะครับ
เดี๋ยวหัวหมาไหน
ก็คือผม ผมเลือกมาแล้ว หกไฟล์นี้นะ
หัวหมาอยาก
ลากมาลง
หัวหมา อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
select folder ดาวน์โหลด อันนี้นะ กด open ตึ้ง อ่า ฟุตเราก็วิ่งมาแล้วนะครับ มาดูในตัว ไทม์ไลน์เห็นไหมครับ ตัวนี้คลิปก็มาครบละ ทั้งเสียงทั้งอะไรก็มาครบละ อ่า โอเค
วัดด้วย
ทีนี้พอเราได้ประมาณนี้แล้วเนาะ
ด้วยที
เราก็กด ไฟล์
มันเผ็ด ให้ปอกกิ
export นะครับ
เอาไปข้างบนเลย
อันนี้นะ choice เอ เอ เอฟ เอ็ก เอ็ม แอล นี่แหละนะครับ ทีนี้ครับ ตรงเวอร์ชันตรงนี้นะ ให้เรามาเลือกเป็น Final Cut มันจะเป็น เจ็ด อยู่นะ อันตอนแรกนะ เราก็เลือกเป็นอันนี้นะ
เป็ด เอาน้ำน้ำหกน้ำหก
เป็น เอฟ เอ็กซ์
น้ำหกว่าตก
เอฟ ซี พีเอ็กซ์ เอ็ม แอลอ่า
น้ำหก
หนึ่งจุดแปด ไฟล์อันนี้นะ คลิกเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ไปเลย ปึ้ง แล้วก็กด แล้วก็พิมพ์ชื่อนะครับ พิมพ์ว่า พีอาร์
ไอ้
Darwin แล้วก็ เอฟ ซี พี เอ็กซ์นะผมจะเซฟชื่อนี้นะครับ
ไม่ใช่พริกลงไป
แล้วก็เซฟไว้ตรง
พริกเหรอ น้ำน้ำพริกเผ็ดมาก
Desktop นะ เซฟเลย นี้น่าจะเรียบร้อยนะ ทีนี้มากด Final Cut Pro ของเรานะครับ อ่า อันนี้นะ อันนี้เป็นไฟล์ที่เป็น Project ที่ผมเคยเปิดมาแล้วเว้ยไม่ใช่ Project เป็น library ที่ผมเคยเคยทำงานอยู่นะ ทีนี้นะครับ ไปที่ไฟล์ import นะครับ
มาร้องไห้
แล้วก็ มาจิ้มตรง เอ็กซ์ เอ็ม แอล อันนี้นะครับ ทีนี้ก็มาตรง desktop นะครับ เมื่อกี้เราเซฟไว้ตรงนี้เนาะ นี่ไฟล์อันนี้นะ พี อาร์ DaVinci fcpx นะครับ ดูนามสกุลมันก็จะเป็น เอฟ ซี พี เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะครับ กด import มาเลย ปรึ๊ดเห็นไหมครับ มันก็จะสร้างเป็นตัว event ขึ้นมาอันใหม่นะครับ ทีนี้ก็จะมีใน event นั้นเนี่ย ก็จะมีเป็น Project อยู่ เราก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมา
มีช้างด้วย
อ่า ก็จะได้ตัว
อะไรหรอ
ไทม์ไลน์ที่เราตัดมาแล้วนะครับ เข้ามาอยู่ในตัว Final Cut ของเรานะครับ ประมาณนี้ ก็ทำให้เราสามารถ edit ตัวไฟล์ที่อยู่ใน Final Cut ได้นะครับ แต่ขั้นตอนมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าวิธีการนี้ก็เป็นวิธีการที่มันฟรีๆนะครับ ก็สามารถโหลด davinci Resolve เนี่ยมาใช้ฟรีๆได้อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเสียเงินกันครับผม สำหรับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ